วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยซูชิก็เหลือเยอะซะด้วย
ซู เฮ้ย
แบ่งใส่กล่องไปให้เด็กๆที่บ้านดีกว่า
จ้ะ
ส่วนอันนี้ของลูกค้าแวะส่งระหว่างทางกลับบ้าน ส่วนนี่ตัวป่วนประจำบ้าน นานๆทีจะได้ปิดร้านเร็วแบบนี้ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปให้อาหารลูกกุ้งกัน ส่วนอาหารที่ผมใช้สำหรับลูกกุ้งลงเดินไปจนถึงไซส์หนึ่งนิ้ว นั่นก็คือเต้าหู้ไข่นั่นเอง ตัวนี้ลูกกุ้งชอบมากๆ แถมน้ำก็ไม่ค่อยเน่าเสียด้วย เวลาที่ผมไปซื้อของ ถ้าเจอเต้าหู้ไข่ที่เป็นป้ายเหลือง ผมจะชอบซื้อกลับมาด้วยตลอด ราคาก็ไม่แพง หนึ่งถุงใหญ่แค่ สี่สิบห้าสิบบาทเอง เอามาฟรีซใส่ตู้เย็นไว้ หนึ่งถุงใช้ได้นานมาก
มาดูกุ้งเร็ว ระวังลื่นระวังลื่น ไม่ใช่อันนี้ไม่มีกุ้งนะ เดี๋ยวพ่อจะลองจับ จะลองจับออกมาสักอันดิจะเจอกุ้งไหม ตรงนี้มีไหม มีอยู่มีอยู่มีกุ้ง ว้าวตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ดูจับดู
ดูดิดูดิ
ส่วนนี่ก็คือบ่อกุ้งบ่อแรกของผมตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงกุ้งมาเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าบ่อได้ไหม เพราะมันคืออ่างอาบน้ำในห้องน้ำนั่นเอง ช่วงแรกที่ผมซื้อพ่อแม่พันธุ์มา ก็เอามาเลี้ยงไว้ในห้องน้ำนี่แหละ รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายนะ ให้อาหารแค่ตอนเย็นครั้งเดียวเอง แต่ที่ไหนได้ล่ะ นานๆวันไปกุ้งก็เริ่มหายไปทีละตัว บางวันก็ออกมาเดินเล่นอยู่หน้าบ้าน แต่ที่หายไปส่วนใหญ่ก็คือมันสู้กันแล้วก็กินกันเอง ผมเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างจากบ่อเล็กๆในห้องน้ำนี่แหละ จนตอนนี้เวลาผ่านมาปีกว่าๆแล้ว กุ้งก็เริ่มเยอะขึ้น ผมเลยต้องทำบ่อดินเพิ่มเพื่อนำลูกกุ้งที่ได้มาขุนเป็นกุ้งเนื้อเพื่อนำไปขายนั่นเอง การเลี้ยงกุ้งฟังดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว ผมก็เกือบจะถอดใจเลิกเลี้ยงไปหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
แต่
ด้วยความที่อยากรู้ว่าเมื่อเลี้ยงมันโตแล้วจะขายได้จริงไหม จึงทำให้ผมไม่ยอมแพ้ สำหรับใครที่คิดอยากจะลองเลี้ยงก็ทักมาคุยกับผมได้ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากร้านซูชิเล็กๆของผมไว้ด้วย ใครที่อยู่แถวอุดรแวะมาอุดหนุนได้นะครับ